สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
มาอยู่กันต่อกับไม่ตกขบวนนะคะ จะพาไปดูเหตุการณ์ในเรื่องของรถกระบะคันหนึ่งเขามีการถ่ายคลิปมานะคะแล้วก็มีการโพสต์ในโซเชียลเป็นเรื่องของการเตือนเหมือนกันว่ามันน่ากลัวมากแจ็ค
ครับผม โอ้โห เหรอ อ่า ไม่น่าเฉลยก่อนเลยกำลังจะตั้งชื่อเรื่องว่าคนขนเยอะ
คนขนเยอะเฮ้ยไม่นะก็ไม่เยอะ
เออ
ไม่ใช่พี่
<laughs> เนี่ยแต่เขาขนเยอะจริงๆ
รถ
อันนี้เขาขนเยอะจริงๆ
ใช่
เนี่ยไปดูที่เขาขนเยอะขนาดไหน
เนี่ยคุณผู้ชม
อ่า
มีคนถ่ายคลิปมาข้างหน้าจะเห็นเป็นกระบะโยเยอย่างนั้นนี่ไม่ใช่ทรงรถนะแต่คุณพี่เนี่ยขนเยอะไปนิดนึง
เหรอ ฮะ ภาพเขาเอียงหรือเปล่า
ไม่ใช่สิไม่ใช่บรรทุกเยอะไปนิดนึงทำให้มันโยไปทางด้านขวา
ภาพล้มเปล่า ฮะ อะไร โอ้ย
มันน่ากลัวมากใครจะกล้าไปขับใกล้ๆ
มันจะล้มอยู่แล้วน่ะ
ขับสวนใกล้ๆเบียดฉันยังไม่กล้าเลยมันจะหล่นมาทับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็มีคนเนี่ย
โอ้ ตายแล้วนี่ปรากฏว่าเขาขนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้สิแต่มันหนักเกินไปเพราะว่าบอกจริงๆแล้วรถกระบะมันทุกได้ไม่เกิน
โอ้
1,100 กิโลกรัม
อันนี้ตามกฎหมายนะ
ใช่ตามกฎหมายนะคะซึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้เนี่ยต้องขออนุญาตทางกรมการขนส่งทางบกแล้วก็ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยจะมีความผิดปรับไม่เกิน
ครับ
2,000 ปรับน้อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
อันนี้ก็อาจจะขนนุ่นขนไม้ขนปลอกหมอน
ขนนุ่นนี่มันโยขนาดนี้
โอ
นุ่นชุบ้น้ำหรือเปล่า
<laughs> นะมันอาจจะไม่หนักขนาด1 ตันขนาดนั้นก็ได
ไม่รู้สิแต่มันโยเยอย่างเงี้ยก็ถือว่าอันตรายมากนะคะดิฉันไม่กล้าเข้าไปใกล้
้ อ๋อ นี่ คิดจะเร่งคันเร่งไปแซงเนี่ยไม่กล้าเปิดไฟเลี้ยวขวาจะไปแซงเลยนะเนี่ย
โอ๊ยเป็นเราเนี่ยเราก็ให้รถไปให้จบก่อน
กลัวกลัวตอนแซงแล้วมันล้มแปะลงมาไงนะ
จะโชคดีไง
โอ้โหเป็นเรื่องราวสุดยอดของคนไทยจริงๆอ้าวมาต่อกันที่เรื่องราวสุดยอดอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กรุงเทพมหานครนี้เองจะพาไปดูป้ายงานวัดสุดเจ๋ง create ได้แบบสุดติ่งมากนะครับเป็นไอเดียดีมากชาวเน็ตถูกใจป้ายงานวัดสุดแนวเพราะว่าเป็นโอ้โหท่านผู้ชมดูสิน่ารักปะล่ะ
ผมนี่ถูกใจเลย
น่ารักปะล่ะนะเป็นป้ายภาพงานโฆษณานะครับของวัดราชรังสรรค์นะสมาชิก Facebook รายหนึ่งโพสต์แล้วก็มาแชร์ไว้บอกว่าเป็นป้ายคัตเอาท์ของวัดที่ตั้งอยู่ริมถนนนะนอกจากสีสันจะสะดุดตาชมพูชมพูอย่างนี้แล้ว แล้วยังมีตัวการ์ตูนตัวมีมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมรู้จักไหมตัวมีมหน้าตาฮาฮา
ดังมาก
พร้อมกับวลีเด็ดโดนใจวัยโจอย่างผมนี่เรียกพระมาสวดเลย
เพราะว่ารู้สึกว่างานเนี่ยเขาจะเชิญคนมาร่วมงานสวดนพเคราะห์ต่อชะตาบารมีนะคะแล้วก็คือเจ้าอาวาสท่านบอกว่าเนี่ยก็ให้
นี่ไงตัวมีม น่า
เด็กมาออกแบบให้อยากจะให้มันแบบว่ามีความทันสมัยหน่อย
ลูกศิษย์มาออกแบบ เอาใจวัยรุ่นหน่อย
แต่ก็ไม่ทิ้งศาสนานะ
อ่า
ก็คลิกไอเดียนี้มาเลยผมนี่อะไรนะ
ฮะ
เรียกพระมาสวดเลย
โอ้สุดยอดเลย
จริงๆถ้าวัยรุ่นแบบนี้ต้องผมนี่เรียกพระมาสวดเบย
จะวัยรุ่นไปไหน
อะไรอย่างนี้
ท่านผู้ชมจะดูนะฮะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ที่1 มีนาไปร่วมงานที่วัดได้
ทั น
คอนเซปต์แปลกใหม่ร่วมสมัยนะฮะก็บอกว่า
สีชมพูแป๊ด
เป็นการชวนคนเข้ามาทำบุญ
ใช่ใช่คนดูก็ขำๆน่ารักด้วยนะคะ
น่าเป็นความคิดสร้างสรรค์
แล้วคนแชร์เยอะมากเพราะมันน่ารักอะไรอย่างนี้งุ้งงี้งุ้งงี้
ใช่ เห็นไหมล่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็น
ผมนี่ชอบเลย
<laughs> ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปแบบเดิมใบโพใบอะไร
ไม่จำเป็นต้องโรยดอกดาวเรือง ฮะ
ผ่าน
โอเคผ่าน
ไปที่จีนดีกว่า
<laughs> ไปที่จีนนะ
ที่จีนมีเรื่องให้เราค้นหากันอีกแล้วนะฮะเพราะมีอาแปะ
นี่ฉันขำมากนะข่าวเนี้ย
อาแปะอาแปะ
คือไม่เข้าใจเลย
แปะทำได้ยังไงแปะไปขอนอนโรงพยาบาล3 ปีกว่าๆคนนอนโรงพยาบาล3 วัน3 เดือนก็ว่าเยอะแล้ว
แล้วนี้ดูตอนออก
อันนี้ตอนออกทำไม
ตอนเข้าอ่ะเข้าไปดีๆตอนออกเขาต้องหามาใหม่อย่างนี้
เหรอ ทำไมตอนออกไม่ happy เลยอ่ะ
อาแปะ
อาการหนักเหรอ
อาแปะหนักอะไรล่ะหนักเพราะแกไม่ออกโรงพยาบาลนะดิอาแปะแซ่เฉินนะคะอายุ
อุ้ย นี่ต้องมีโซ่คล้องด้วย
55 ปีคนนี้เนี่ยคือว่าเมื่อตอนประมาณปี 54 เนี่ยแกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลปากกิ่งจิงเหมยกรุ๊ปครั้งแรก
เหรอ
ประมาณสิงหาคมเพราะว่าแกเจออุบัติเหตุทางรถยนต์
เออ อ๋อ
ก็รักษาอยู่สัปดาห์หนึ่งตุลาแกเข้าไปอีกแกบอกว่าเท้าบวม
ครับ อ้าว เอ้า
ก็รักษาอีก3 เดือนหมอบอกกลับด้านได้กลับได้อุ้ม
เหรอ 3 เดือนแล้ว
อาแปะโอ๊ยไม่เอาอะไรปวด
ทำไมอ่ะ ทำไม
โรงพยาบาลรักษาไม่ดีเลยจะอยู่ตอนนู้นโอ๊ยหนักยังอยู่เรื่อยๆอยู่ไปอยู่มาจ้า3
อ้าวตาย อ้าว
ปี
ฮะ
จริง
อยู่ไปยังไงเนี่ย
แกไม่ยอมออกจากโรงพยาบาลนะคะแล้ว
คือแกชอบโรงพยาบาลเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแกนี่เอามือล็อกที่เห็นล็อกนี้คืออะไรรู้ไหมแกล็อกตัวเอง
ดูสิ ล็อก เองเหรอ
กับที่นอน
กับเตียงคนไข้
ใช่เพราะแกไม่ยอมออกมาแกอยู่เป็นปีเลยแล้วเขาก็ไปสืบว่าทำไมอาแปะไม่ยอมออกมานะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอาแปะแล้วก็เมียเนี่ยไม่ทำงานแล้วแล้วก็ไม่มีรายได้ด้วยแล้วบิลค่ารักษาเนี่ยก็2
อ้าว ทำไม
ล้านหยวนหรือประมาณ 10 ล้านบาท
ฮะ 10 ล้าน
ก็อยู่3 ปี
โอ้ขอสลบนอนต่อดีกว่า
งอแงงอแงไม่ยอมออกมาขนาดว่างานแต่งงานลูกชายแกยังไม่ยอมไปเลยแจ๊ค
อ้าว เฮ้ยใจร้ายไส้ระกรรม
จริงๆแกไม่ออกจากโรงพยาบาลแกบอกว่าอุ้ยเนี่ยแกขาบวมปวด
โอ้ เอา
รักษาไม่ได้เมื่อสุดท้ายโรงพยาบาลก็ต้องอะไรนะฟ้องใช่ไหมฟ้องร้องดำเนินคด
โอ้โหครับ ก็ให้ศาลตัดีสินนะก็ยื่นฟ้องต่อศาลแล้วล่าสุดศาลก็ตัดสินออกมาว่าอาแปะเฉินจะต้องออกจากโรงพยาบาล
ต้องให้เจ้า ต้องออกต้องหิ้วกระเป๋าออกไปอาแปะไม่ออกทำยังไงเจ้าหน้าที่ต้องมาขนอาแปะออกไป
ก็เลยกลายเป็นสภาพทุลักทุเลฉุดกระชากกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่แกก็งอแงงอแง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเป็นแบบนี้
ดูสิ คือคนปกติก็ไม่อยากนอนโรงพยาบาลหรอกแต่แกอยากน้อนเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแกก็ไม่มีรายได้แล้วก็ไม่ได้ทำงานอะไร
โอ ใช่ก็แบบคิดว่าจะอยู่ไปอยู่ไปมีอาหารให้กินแต่ว่าที่เขาบอกว่าอาการเท้าบวมปวดอะไรเงี้ยหมอเขาบอกนะคะว่าอาการเจ็บปวดแบบนี้เนี่ยที่เป็นเส้นเลือดขอดที่ส่งผลให้ขาบวมปวดอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่คุณป่วยนอนเตียงนานๆไม่ยอมลุกเดิน
นอนไปเรื่อยๆรอ อ๋อมันก็เลยเกิดอาการเป็นอย่างนี้ นะท่านผู้ชมอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับแหมดื้อแบบนี้เนี่ยกลายเป็นคนดีสุขภาพแข็งแรงดีกว่า
นะคะ แล้วมันอายทั่วประเทศเลยเพราะว่าคนต้องไป
มา
หรือไปดึงไปลากออกจากโรงพยาบาลทั่วโลกเลยนะ
อายไม่ใช่ทั่วประเทศและอายมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยตอนนี้ นะน่ากลัวมากอ่ะ
โอ้ยตายแล้วอาแปะเอ้ยอาแปะ
ไปดูอีกที่หนึ่งที่จีนเหมือนกันนะฮะเป็นคลิปของสาวใจเด็ด สู้สุดชีวิตขณะถูกโจรเนี่ยตอนเองกำลังกด ATM อยู่ไปดูเหตุการณ์กันนะสาวจีนรายนี้กำลังกด ATM ตุ๊ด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  เสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ยจนมา
โจรมานี่ไง เอามีดมานะฮะเล่มยาวเลยนะฮะปรากฏว่าสาวรายนี้ไม่ยอมนะเธอกรีดร้องออกมาแล้วก็พยายามยื้อยุดฉุดกระชากนะแล้วก็
โอ้ยตายแล้วน่ากลัวมาก อุ้ย
เธอเนี่ยพยายามต่อสู้ขัดขืนกับโจรจนสามารถแย่งมีดมาได้
ซึ่งไม่น่าเชื่อมากแจ็ค
นะ ไม่น่าเชื่อแย่งมีดมาได้
ว่าเธอจะสามารถแล้วมีดอีดาบยาวมากนะ
นั่นน่ะสิน่ากลัวมากนะฮะ
และโชคดีที่ว่าทำไมโจรนั้นถึงหนีไปซะก่อนอาจจะพอแบบตกใจด้วยหรือเปล่าผู้หญิงแย่งมีดไปก็เลยหนีไปเลยดีกว่า
โอ้ถ้าเป็นผู้หญิงแย่งมีดได้นี่โจรก็เพ่นดีกว่าฮะไม่งั้นเธออาจจะตีรัน
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ก็ไม่ได้โชคดีกับทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้หญิงมาประมาณดึกๆอย่างนี้เจออย่างนี้เนี่ยพี่ว่ายอมให้มันไปเถอะ
อ๋อ ฮะ โอ้โห นี่ เหตุการณ์นี้ตี 3นะฮะตี่ 3มากดเงินทำไม
ใช ใช่ตีสามผีออกเลยพอดีเลยน่ากลัวมากเหตุการณ์นี้
โอ้ ดูสิ
นางอาจจะทำงานกะดึก
อ๋อใช่ก็ต้องเห็นใจเขา
นะคะแต่ว่าเอาเข้าจริงถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยพี่ว่าปล่อยให้ไป
นะ อย่าคิดต่อสู้ขัดขืนเลยเพราะว่าโจรอาจจะไม่ได้อ่อนอย่างนี้ทุกคนมีดเล่มยาวเริ่มอย่างนี้อาจจะปาดได้
เงิน อาจจะตาย ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อันตรายนะครับเตือนภัยกันไว้
นั่นก็เป็นภัยใช่เป็นภัยใกล้ตัวนะคะเอาละค่ะเราปิดท้ายกันดีกว่าวันนี้นะคะจะไปดูความน่ารักน่ารักของเจ้าตูบปกติแล้วเนี่ยถ้าคนเลี้ยงหมานี่ก็จะรู้ว่ามันจะมีความน่ารักมากแล้วก็บางทีคนเราเจ้าของนอนน้ำลายย้อยไม่ยอมตื่นหมามันก็จะมาปลุกไง
ครับ ดี ครับ ใช่ ทำไม เอาเหรอน่ารักจัง
น่ารักมากจะปลุกยังไงไปดูกัน
แล้วมันปลุกยังไงครับ
นะคะแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนพบกับเราสองคนครั้งหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ
That's left. Lexi.